เอาหน่ะเซ่ยัง
มุดยัดเนี่ย
มุดยัด ตกยากไร มุดน้ำเลยเนาะ
อยู่อยู่ว่าฟ้านั่น
โอ้
เออเออ
โอ้มันเป็นของเนาะโอ้
เอาเอาเอาปั๊ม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 
ปั๊มปั๊ม
อยู่อยู่บ่ฟ้านั่นยังอยู่วะ
อยู่ครับอยู่
ว่าหมุนหมุนเข้าไปในพุ่นไหม
ห่างมันเนาะ
ที่นี่แม่น้ำป่าสักนะครับ
ตัวแรกบ่ โอ้ยกล้ามันกล้ามัน
พวกเราทำงานเป็นทีมนะครับ มาช่วยน้ำท่วมทั้งกู้ภัยทั้งอะไรมีต่อมีอะไร
น้ำมันไม่ไหลเอาไม้ออก
ยังอยู่อยู่บ่ฟ้านั่น
อยู่ครับ
โอ้โห โอ้โห
ดันอย่างเดียว ดันอย่างเดียว
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไงบ่
โอ้ยปรากฏหน่อย
ปรากฏหน่อย
มันกินเลือกเลยไปลงเอายันมันตาย
อย่ามันตายเนาะสิได้
กูหน่อย
หน่อย
โอ้ยหันมากันน่ะสิ
ตัวสีใหญ่
โอ้ย มาเป็นตัวใหญ่ฮะ
พวดปรากฏใหญ่อยู่ทางใต้พุ่น โอ้ยจุ๊บนะจุ๊บนะนี่นี่นี่ละที่เด็ดนี่ คมก็แขวปลากันเนี่ยนะครับที่ทุนจับ
น่ะใส่เห็นหยังล่ะ เอ้ยเห็นหยังเห็นหยัง
ไม่เฮ็ดของบ่วะ
อู้เบ็ดของ ว้ายอู้ตกใจตกใจ
เม็ดของเม็ดของ
โอ้ โอ้โห ว้ายตกใจโอ้ย แต่เงี้ยหยังล่ะมันคือโพดเลย
ยาใส่ขันเทพครับ
โอ้ยตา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 ย โอ้ย ไม่เรียกขี้หลี ตายตายตาย
สมกับพันเงียมาตะฝุ่นอยู่
สมเลยว่าเนียมาเดี๋ยวหมดปนปากมันบาดบ่มันหลุดของผมเมื่อวาน
โอ้ยมาเวียดง้อร่องคล้อง
โอ้แน่นอนแน่นอน
ร่องคล้องเลย
แน่นอนแน่นอน
แม่น
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
บ่แม่น กันมาเบ็ดซื้อมันบ่อยู่
โอ้
โอ้ยกะติกะยัดลงบ่ได้บาด
เอาของแท้ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยข้ายัง ยัดบ่ลงเลย
เอาดิ
เรียยัดบ่ลง
ว่านนี่มันสองตัวบ่ได้อยู่นี่
ยัดบ่ลงกะติกนี่เอาติกมาใส่เนี่ย
มันแม่นอยู่บ่เปิดมันกันนะเป็นจังไดเปิดทั้งฝุ่นกันนะ มันแม่นอยู่บ่น่ะใช่เป็น เจ๋งปานนั้นบ่เนี่ยปิดอันนี้ดีๆกันครับนี่หมุนอันนี้ใหม่เลยให้มันลงล็อกแล้วก็หมุนไว้ ครับหมุนเลยนั่นแล้ว แต่ทั่วเบิ่งกันนะทั่วผลงานกันนะ อย่าตกใจเด้ว้าย
วาย อีหยังเลยนี่